มาค่ะ วันนี้เรามาแกงส้มกุ้งผักรวมกันนะคะ มาตำน้ำพริกแกงก่อนค่ะ น้ำพริกแกงกับเนื้อปลาทูนะคะ แกะแล้วเรามาตำกันค่ะ ตำเสร็จแล้วเราไปตั้งน้ำค่ะ น้ำเดือดแล้วเรามาใส่พริกแกงกันค่ะ ตักน้ำไปล้างครกด้วยนะคะ
โอ้ยเหี้ย
จะได้อร่อยแซ่บ
มึงแรงๆมึงแรงๆหน่อย
เสร็จแล้วเรามาเอาน้ำล้างครกเทใส่ในหม้อเลยจ้า
มึงมันอยู่แถวเมืองแล้วว่ะ
ต่อไปใส่น้ำมะขามนะคะ
ของกูไปโปะไป
ผงนัวนิดหน่อยจ้า
เหี้ย
เรามาปรุงกันต่อไปให้ได้3รสค่ะ
เอา
เสร็จแล้วเรามาใส่กุ้งกันจ้า
ไอ้เหี้ย
กุ้งสดๆแกะแล้วเรียบร้อยนะคะ
โอ้ย
ต่อไปเรามาใส่ผักกันจ้า
กูฆ่าพี่กลับไปบ้านคน
ผักรวมเลยจ้าชอบผักอะไรก็หามาใส่กันได้เลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ให้เต็มหม้อไปเลย
อืมเป็นบนอ่ะนะครับไปบนไหนอะ
ต่อไปมาใส่ไหลบัวกันต่อนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ
อืม
อร่อยมากๆไหลบัวนี่
อาทิน่าจะมาจากระยะไกล
หวานกรอบค่ะ
อืม
โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มกุ้งผักรวมนะคะ
โอ้ยกูเกือบตายนะกูเกือบตาย
ต่อไปเรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ โอเคค่ะ น่ารับประทานไหมคะ แกงส้มกุ้งผักรวมค่ะ อร่อยค่ะ
กูต้องการมากเลยอ่ะ นาคอสไม่ไหวอ่ะ ไม่เอา มีอาญาด้วยอ่ะ